สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า ตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ในโรงแรมนะคะ อยู่ที่กรุงเทพค่ะ พาชมรอบๆโรงแรมนิดหนึ่งนะคะ อันดับแรกเฮาก็สิผ่านประตูเข้าไปก่อน โซนทางนี้เพิ่นเอิ้นว่าเรือนอุไรนะคะ โซนทางสระว่ายน้ำค่ะ มีสวนล้อมรอบนะคะ ก็ถือว่าเป็นสวนบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ร่มรื่นสดชื่นเลยทีเดียวค่ะ มีต้นดอกลีลาวดี มีต้นดอกคันของพร้อมนะคะ ต้นไม้ต้นน้อยต้นใหญ่ผสมผสานค่ะ มีเรือนไทยพร้อม หนึ่งหลังสองหลังก็ว่ากันไป พอเฮาได้ชมนะคะ แต่ว่ามากรุงเทพยามใดพักผ่อนสี่ห้ามื้อ โรงแรมมีสระว่ายน้ำก็บ่มีเวลาได้ว่ายนำเพิ่นดอกค่ะ ชีพจรลงเท้านะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอให้เฮาได้เบิ่งก็พอนะคะ สำหรับสระว่ายน้ำก็ได้ค่ะ
รอบๆกรุงเทพ โรงแรมนิดนึงครับ
เพราะว่าถ้ามากรุงเทพแล้วส่วนมากกะสิไปรถไฟฟ้าแด่ ไป BTS แด่ ไปเที่ยวพุ้นเที่ยวพี้นะคะ รอบๆกรุงเทพของเฮา ทั้งวัดวาอารามแด่ ทั้งวังแด่ค่ะ ผสมผสานกันไป เวลาสิมานั่งแช่น้ำเล่นน้ำอยู่โรงแรมบ่มีเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็สิพาพี่น้องชมนิดหนึ่งนะคะ อีกบ่โดนก็สิไปเรื่อยๆค่ะ ก็สิฮอดร้อยเอ็ดบ้านเฮานะคะ ช่วงนี้ก็ไปคือรถขายโอ่งก่อนนะคะ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านก็ท่าแป๊บหนึ่งค่ะ ถ้าไปทางบ้านเฮาไวก็สิบ่ได้อยู่โดนปานใด ไปช้าก็สิได้อยู่จนฮอดปีใหม่ก็ว่าได้นะคะ นี่ล่ะค่ะ ดอกคันของก็มีนะคะ ยามมื้อเช้ามันก็สิหล่นใส่สระว่ายน้ำแด่ ดอกลีลาวดีแด่ค่ะ สำหรับโรงแรมแห่งนี้ก็บ่ใหญ่ปานใด ฝั่งทางโรงแรมก็สิเป็นตึกราวๆสี่ห้าชั้นนะคะ อันนี้ช่วงเช้าก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ เรือนไทยก็เป็นโซนร้านอาหาร สามารถดินเนอร์ได้ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าอีกฝั่งหนึ่งก็สำหรับเบรกฟาสต์หรือว่าอาหารเช้านั่นเองค่ะ สำหรับการโพสต์ของโตโต้ในช่องเฟซบุ๊กนะคะ ก็โพสต์ไปเรื่อยๆ ตามความสะดวกของเจ้าของนะคะ ผู้ใดมักก็เบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน ถ้าอยากเบิ่งก็เบิ่งไปนำกัน ก็ถือว่าได้เที่ยวชมหม่องสวยๆไปนำกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า